สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนแห่งโชคลาภเงินทองเข้าแบบรัวๆค่ะการงานโดดเด่นมีความสำเร็จอนาคตสดใสค่ะ มาเริ่มกันที่การงานนะคะ ชาวสิงห์ในเดือนนี้นะคะ จะมีทั้งเรื่องดีๆ แล้วก็ข้อควรที่ต้องระมัดระวังบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ ดาวย้ายนะคะ ให้คุณแก่ชาวสิงห์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมีความสูงส่งค่ะ มีความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ จะมีชื่อเสียงมีเสน่ห์มีหน้าที่ทางสังคมที่ดีนะคะ เป็นที่โดดเด่นมีคนพูดถึงในแวดวงการงานของตัวคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ พฤษภาคมชาวสิงห์จะมีความโดดเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะ จะมีข่าวดีทางด้านของการงานเข้ามาค่ะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะคะ หรือกำลังติดต่อยื่นเอกสารสมัครงานค่ะ จะมีข่าวดีเข้ามาในเดือนนี้แล้วล่ะค่ะ ใครที่กำลังดีลงานสำคัญสำคัญล่ะค่ะ หรือว่ากำลังผลักดันโครงการ หรือว่าการสร้างการลงทุนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะคะ หรือแม้แต่งานทั่วๆไปค่ะ ที่ชาวสิงห์นั้นนะคะกำลังดูแลรับผิดชอบอยู่นะคะ จะมีเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ งานก็จะมีความก้าวหน้า มีความคืบหน้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นทีเดียวค่ะช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมค่ะ จะมีความเหน็ดเหนื่อยกับภาระรอบๆตัว เกี่ยวกับปัญหารอบๆด้านอยู่พอสมควรค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งค่ะ มีเรื่องมีราวนะคะ ก็พยายามใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีเหตุเข้ามาค่ะ ทำให้คุณหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจอยู่พอสมควรนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงประเด็นความขัดแย้งหรือว่าอาการใดๆก็ตามค่ะ จากเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆได้นะคะ เพราะว่าคู่กรณีของคุณเขาก็ดูแข็งๆไม่แพ้กันค่ะ เรียกได้ว่ามวยถูกคู่กันเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้นะคะ อะไรก็ตามค่ะที่จะนำพาไปสู่คดีความหรือว่าการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักนี่แหละค่ะ ไม่เป็นการดีนะคะต่อชาวสิงห์เลยค่ะ เพราะว่าใจมันร้อนๆง่ายๆอยู่นะคะ ใครทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจหรอกค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงงานกลุ่มหรืองานที่ทำกันหลายๆคนก็แล้วกันนะคะถ้าเป็นงานในลักษณะของเรื่องของความเชื่อทางศาสนาหรือว่าการอบรมความเชื่อเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับศาสนาวิชาในแขนงต่างๆ อย่างเช่น ความเชื่อจิตวิทยาพวกนี้นะคะ จะทำได้ค่อนข้างที่จะดีมีชื่อเสียงแม้แต่งานทางไกล งานออนไลน์ งานที่ต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ หรือติดต่อกับชาวต่างชาติจะได้ผลดีมากๆค่ะ จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาแบบรัวๆ ไม่หยุดเลยนะคะ วันที่1ถึง10นะคะ งานจะยุ่งยุ่งหน่อยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางมากนะคะ อาจจะมีหลายอย่างที่ยังคงอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของชาวสิงห์อยู่ค่ะ พอวันที่ 11ถึง15 นะคะ จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาแล้วล่ะค่ะ จะมีโชคมีลาภเข้ามา มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองการงานด้วยนะคะ จะมีการติดต่อจากทางไกลเข้ามาค่ะ หรืออะไรก็ตามที่เคยดีลงานเคยติดต่อเอาไว้ ได้รับการตอบรับในช่วงจังหวะนี้ด้วยค่ะ อาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหันด้วยนะคะ วันที่ 16ถึง20 พฤษภาคมค่ะ การงานหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเริ่มจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ อะไรที่เคยติดๆขัดๆในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เริ่มที่จะมีทางออกค่ะ เริ่มที่จะลดหย่อนผ่อนปลนกันลงนะคะ ไปกับเรื่องความขัดแย้งต่างๆ หรืออาจจะเป็นจังหวะที่ชาวสิงห์นะคะกำลังจะทุ่มเทผลักดันบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ช่วงนี้ใจของชาวสิงห์เองก็เริ่มจะเย็นลงแล้วล่ะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวก็เริ่มที่จะมีเหตุมีผลมากขึ้น สามารถที่จะมองภาพรวมได้หลายอย่างนะคะ อย่างทะลุปรุโปร่งได้แล้วค่ะ รู้เวลาไหนต้องลุย เวลาไหนต้องถอยแล้วนะคะ สามารถจะควบคุม control ในหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างรอบๆตัวได้นะคะ เริ่มที่จะให้ความสำคัญกับความเป็นมิตรกับคนรอบๆข้างมากขึ้นค่ะ รู้จักที่จะดึงคนรอบๆข้างเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาแบ่งเบาหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเริ่มที่จะมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจอย่างที่คุณคิดอะไรมากนักนะคะ อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างค่ะ การรอคอยในบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของเอกสาร เรื่องของการสื่อสาร การดูงานบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละค่ะ พอเข้าวันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้การงานจะมีความสำเร็จค่ะ อนาคตจะสดใสแล้วนะคะ จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการของงานค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีๆ ที่อยู่รอบๆข้างค่ะ งานกลุ่มงานที่ทำกันเป็นทีมนะคะ ทำร่วมกันค่ะ ประสานงานกันแบบหลายๆคนนี่แหละค่ะ จะเกิดความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีมากเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินเดือนนี้ค่ะ การเงินจะมีการจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือมากกว่าช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าวันที่ 2 ถึงวันที่ 21 นะคะ จะเกิดรายจ่ายหรือว่าค่าใช้จ่ายออกไปเยอะอยู่พอสมควรค่ะ ชาวสิงห์จะสามารถหมุนเงินบริหารเงินผ่านพ้นไปได้ในช่วงจังหวะนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ การเงินการทองจะเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นค่ะ จะมีรายรับรายได้ไหลเข้ามามากขึ้นค่ะ มีโอกาสจะได้เหลือเก็บเหลือใช้กันเลยทีเดียวนะคะ ชาวสิงห์จะมีความโชคดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ เป็นความโชคดีในด้านฐานะชื่อเสียงค่ะ เป็นความโชคดีที่ได้ผลประโยชน์ใดๆก็ตามค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงมากๆนะคะ อย่างที่ได้บอกค่ะ ชาวสิงห์จะมีโชค จะได้รับผลประโยชน์จากการสูญเสียของผู้อื่นค่ะ หรือว่าเป็นทรัพย์สินของคนบุคคลอื่นนะคะ รวมไปถึงการได้ใช้ประโยชน์จากของคนอื่นด้วยนะคะ อาจจะเป็นมรดกตกทอดมาหรือเป็นทรัพย์สินอสังหาบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ได้รับมาจากคนอื่นนะคะ หรือคนอื่นทำขึ้นมาแล้วคุณได้ใช้ผลประโยชน์ร่วมด้วยนั่นแหละค่ะ ดาวนี้ล่ะค่ะมีเกณฑ์เกิดขึ้นมาด้วยนะคะมาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ส่วนด้านความรักเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ มีคนคบ มีคนคุยอยู่แล้วนั่นล่ะค่ะ หลายคู่ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างทำให้ต้องห่างกันค่ะ หรือความสัมพันธ์มีความห่างเหินเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าหากคู่ไหนเป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ พฤษภาคมนี้มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีโอกาสที่จะได้ return มีโอกาสที่จะได้ comeback มาหากันแล้วนะคะ คุณทั้งสองฝ่ายนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาต่างฝ่ายก็ต่างผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของการใช้ชีวิตเดี่ยวๆมาค่ะ แค่ได้กลับมาพบเจอกัน ได้ยินเสียงกัน ได้มองตากัน ได้จ้องตากัน ใจมันก็สั่นรัวๆแล้วค่ะ ใจเชื่อมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเคยมีช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันมาในระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมาอยู่นะคะ แม้แต่บางคู่นะคะ ก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลกันหรอกค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะ จะมีความห่างเหินอยู่ในความสัมพันธ์อยู่บ้างค่ะ พอพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นหันกลับมาพูดคุยกันค่ะ หรือใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ความสัมพันธ์โอกาสฟื้นตัวได้ใกล้ชิดกันนะคะ มากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าภายในใจก็อาจจะมีความขุ่นเคืองใจหมองใจกันอยู่บ้างค่ะ หลงเหลืออยู่บ้างในใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ พอพฤษภาคมค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ทั้งคู่นะคะ จะมีความเห็นพ้องต้องกันนะคะ ที่จะมองข้ามหรือเพิกเฉยนะคะ สิ่งเหล่านั้นต่อความขัดแย้งเหล่านั้นที่ผ่านมานะคะ ส่วนคนโสดนะคะจะได้พบเจอนะคะ ได้พูดคุยกับใครบางคนค่ะ ที่อาจจะมีแผลทางใจหรือว่าเขาอกหักมาก่อนแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนมากสักเท่าไหร่ค่ะ หรืออาจจะเป็นไปอย่างล่าช้านะคะ แต่ว่าไอ้ความเห็นอกเห็นใจ การปลอบประโลม การปลอบโยนนะคะ การเป็นที่ปรึกษานะคะ จะนำมาซึ่งความใกล้ชิดความสนิทสนมค่ะ และก็ค่อยๆก่อตัวเพิ่มขึ้นกลายมาเป็นความรักความผูกพันในอนาคตได้นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพทั้งของตัวเองของคนในบ้านในครอบครัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การเคารพนับถือนั่นแหละค่ะ จะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้แบบง่ายๆอยู่นะคะ ต้องให้ระมัดระวังในจุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ และเรื่องของอุบัติเหตุทางการเดินทางค่ะ หรือการทำงานกับเครื่องยนต์กลไกค่ะ ของมีคมต่างๆนะคะ ก็ควรระมัดระวังให้รอบคอบเข้าไว้นะคะ มีสติแล้วก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงค่ะ แม้แต่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างการเฉี่ยวชนนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะบานปลายยืดเยื้อนะคะ พยายามจบให้เร็วนะคะ อย่ายืดเยื้อค่ะ หากเกิดขึ้นมาจริงๆนะคะ หรือแม้แต่การเดินทางก็ตามค่ะ อาจจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ทางราชการพวกนี้ละค่ะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงให้มากๆเข้าไว้นะคะ เอาละค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรมากนักค่ะ เป็นเรื่องที่สามารถหลีกเลี่ยงและก็ป้องกันไว้ได้ค่ะ เอามาเตือนกันไว้ก่อนนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ขอให้พฤษภาคมนั้นนะคะ เป็นเดือนที่ชีวิตของชาวสิงห์นะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมากมายนะคะ การงานขอให้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นมากนะคะ การเงินขอให้ไหลลื่นนะคะ มีเงินใช้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายตลอดทั้งเดือนค่ะ ให้เหลือเก็บเหลือใช้นะคะ มีเงินเก็บสะสมนั่นเลยล่ะค่ะ ความรักขอให้สมหวังมีความสัมพันธ์แนบแน่นค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นนะคะ การลงทุนใดๆก็ตามก็ขอให้มีกำไรได้ผลตอบแทน ผลประกอบการที่น่าพึงพอใจไปตลอดเลยนะคะ จากนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีสิงห์ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่นะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เวลาจะรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน